เจาะกระแส Bigbike เกียร์ออโต้ ทำไมค่ายใหญ่ไม่อยากกำคลัตช์ หลังจากการเปิดตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า y-amt อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ที่ได้รับการติดตั้งระบบเกียร์และคลัตช์ไฟฟ้า จนทำให้ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์หรือเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองอีกต่อไป แต่ถ้าใครที่ติดตามข่าววงการมอเตอร์ไซค์ในช่วงปีที่ผ่านมา เราก็จะเห็นได้ว่าค่ายรถหลายรายกำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขับขี่ bigbike ของตัวเองได้ ไม่ต่างจากรถสกูตเตอร์เกียร์ออโตเมติก วันนี้เราเลยจะพามาดูกันว่าทำไมค่ายรถแต่ละรายถึงแห่พัฒนาเทคโนโลยีเดียวกัน อันที่จริงแล้วการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์นั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะในรถบ้านทั่วไปก็มีการใช้งานระบบเกียร์ ซี วี ที หรือเกียร์อัตราทดแปรผันต่อเนื่อง ที่นิยมใช้ในรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์อยู่แล้ว และถ้าย้อนไปอีกหน่อย เราก็จะเจอกับระบบคลัตช์แบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ที่จะทำงานเมื่อรอบเครื่องยนต์หมุนเร็วกว่าที่กำหนด แต่ระบบที่ว่านี้ก็มีข้อจำกัดที่ผู้ขับขี่ยังจำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์อยู่ และระบบเหล่านี้ก็ไม่เหมาะสมกับรถมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูง ถัดมาคือระบบ Quick Shifter ที่ถือเป็นระบบที่มีความเรียบง่าย และสามารถนำมาใช้งานกับรถสมรรถนะสูงได้ เพราะถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับการใช้งานในสนามแข่งเป็นหลัก โดยระบบที่ว่านี้จะไม่ได้ยุ่งอะไรกับชุดเกียร์ของเดิมมากนัก เพียงแต่จะเป็นตัวช่วยส่งสัญญาณตัดการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ในช่วงเวลาสั้นๆ ตอนที่เราทำการเปลี่ยนเกียร์ แต่ข้อจำกัดของระบบนี้คือไม่สามารถใช้งานได้ในรอบต่ำ หรือใช้งานในช่วงการออกตัว แต่ด้วยความเรียบง่ายก็ทำให้มันเป็นระบบที่ถูกติดตั้งอย่างแพร่หลายจากโรงงาน แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือในช่วงปีที่แล้วที่ Honda ทำการเปิดตัวระบบ e-clutch หรือ คลัตช์ไฟฟ้า ซึ่งระบบที่ว่านี้ก็จะเข้ามาทำหน้าที่กำคลัตช์แทนเราในจังหวะเปลี่ยนเกียร์ จนทำให้เราไม่จำเป็นต้องกำก้านคลัตช์ในขณะเปลี่ยนเกียร์อีกต่อไป ซึ่งมันจะเข้ามาทำงานเป็นเหมือนระบบที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Quick Shifter ที่มีความเรียบง่ายและได้รับความนิยมสูง กับระบบเกียร์ ดี ซี ที ที่มีความซับซ้อนแต่ราคาแพง หลังจากนั้นไม่นานค่ายรถรายอื่นก็เร่งเปิดตัวระบบที่มีความคล้ายคลึงกันออกมา ไม่ว่าจะเป็นระบบ y-amt ใน Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า หรือระบบ asa ใน bmw อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส Adventure นอกจากนี้ ktm ก็เตรียมเปิดตัวระบบที่มีการทำงานคล้ายกันเพื่อใช้ในรถ Adventure คลาสบนของค่ายในอนาคต โดยระบบของทั้ง สาม ค่ายที่ว่ามาก็จะทำการเพิ่มชุดควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ด้วยไฟฟ้าเข้าไป จนทำให้ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์หรือเปลี่ยนเกียร์เองอีกต่อไป อันที่จริงแล้วรถที่ทำการติดตั้งระบบเกียร์เหล่านี้จะทำการถอดก้านคลัตช์ที่มือซ้ายและคันเกียร์ที่เท้าซ้ายออกไปเลย แล้วแทนที่ด้วยปุ่มกดเพื่อเพิ่มและลดเกียร์ที่ประกับแฮนด์แทน หรือจะเปลี่ยนไปขี่แบบเกียร์อัตโนมัติเต็มรูปแบบเลยก็ยังได้ ซึ่งเป้าหมายของทาง Honda และ Yamaha ก็คงจะไม่พ้นการหาลูกค้าหน้าใหม่ ที่อาจจะไม่อยากกำคลัตช์ในการขับขี่ในเมือง เนื่องจากระบบใหม่นี้ถูกเปิดตัวในรถมอเตอร์ไซค์คลาสกลางเป็นหลัก ส่วนลูกค้าที่ชำนาญการใช้คลัตช์อยู่แล้วก็ยังสามารถได้รับผลประโยชน์ด้านความสะดวกสบายนี้ไปด้วย แต่ทางด้านของ bmw และ ktm นั้นมีเหตุผลที่แตกต่างออกไป เพราะพวกเขาเลือกที่จะเปิดตัวระบบเหล่านี้ในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่ของตัวเอง แปลว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าระดับบน ไม่ต่างจากความพยายามในการติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบสีขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการเปิดแผนที่ หรือการติดตั้งเรดาร์วัดระยะที่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถ เพื่อแจ้งเตือนมุมอับสายตา และใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control แต่โดยรวมแล้วไม่ว่าแต่ละค่ายรถจะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยเหตุผลอะไร พวกเราก็มีแนวโน้มที่จะได้เห็นตัวช่วยในการขับขี่ ที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องกำก้านคลัตช์หรือเปลี่ยนเกียร์มากขึ้นในอนาคต หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย